ไม่ลงสักที ไม่ลงไม่รู้นะจะจะไม่รู้ พี่ต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลย คือแบบ ขำอะไร อ๋อขำกล้องนี่เอง พี่ต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลย พี่อ้วน <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้สึกแบบ fitting ชุดวันนี้แล้วแบบ
ปกติเยอะแต่ว่าไม่
คือพี่กินแบบมื้อใหญ่อะเล็กมาก เอ้ยน้อยไม่ใช่เล็ก
Let you
เออครูบอกให้ไว้ลายอ่ะครูบอกให้ไว้ลายอ่ะ
ไม่ลายไม่หลังลายไม่เอา
ไม่
สุดลาย
เอาลายไม่เอา เออแต่เริ่มจำได้
เฮ้ยพอได้แล้วพอได้เมื่อกี้พอได้
เมื่อกี้โอเคนะไม่เห็นมีอะไรขัดขัดเลย
เยอะ
เยอะ
เออพอท่าเนี่ย
ครูบอกครูไม่ชอบท่านี้ของพี่เว้ย
ปวดไม่มันเหมือนเพลงแบบ
ใครกี
เนื้อคู่เนื้อคู่
ไม่ใช่อะคือเวลาคิวเดินอะคิวเดินแบบย่องย่องๆอะเดินดีๆดิ
เอาใหม่ใหม่
อย่าย่องเดินดิมันตลกอะนะลองเดินดิเดินดิเออเนี่ยมันเป็นแบบ
เฮ้ยพี่พูดเชิงเดินได้หล่อแล้วพี่ เฮ้ยเชิงเดินท่าพี่ได้หล่อ
ขาซ้ายก่อน
ฮะ
ขาซ้ายก่อน
เออเหรอ
ขาไม่มีแรง
เออใช่ใช่ซ้ายก่อน
อะไรวะ เป็นไม่ตลกไป คิวไม่ไม่บอกกับนักร้องอะบอกว่าตลก
มาอีกรอบเดียวพี่
เฮ้ย
ตั้งใจ
อารมณ์
อารมณ์อารมณ์ อารมณ์อารมณ์อารมณ์ดีมีความรักทะเลนเฮฮาปาร์ตี้
ปาร์ตี้
จุดหนึ่ง ของเธออะ
In love ปาร์ตี้สนุกอะไรอีก
เท่าไหร่เมื่อกี้
ดูลง
เหงา
ดูหมุนผอมลงมั้ย
ก็ก็ดูนะ
คิดถึง
แปด
ตอนแรกเท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ด
ครั้งแรกที่เขียนเท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ด
ตอนนี้หกสิบแปด
ช่างวัน fitting อ่ะเจ็ดสิบเอ็ด ยังเยอะ
พี่เมย์ขึ้นไหม
ต่อต่อ
ก็เริ่ม
เหลืออีกพี่
เพราะว่าลงจุดหนึ่ง
ความต้องการของเพลง cheer up คนดู
กินขนมปัง คนเดียวแล้วไปชั่งที่โรงพยาบาล ห้าสิบสามจุดหนึ่งเขาแบบ แล้วกลับมากินข้าวตอนเย็น
คนดูปะ
ห้าสิบสี่แทบร้องไห้แต่ว่า
ความต้องการให้คนดูสนุก
คือ
ใช่ไหม
คือมันมันมันเป็นเพราะเราแน่นใช่ไหม แต่คือพอพออย่างเงี้ยเฉยๆอย่างเงี้ยก็
มีอะไรอีก
ชั่งตอนที่ชั่งกับพี่ลุง ห้าสิบสองจุดสามก็
สนุกเอง
ปกติก็แสดงค่ะก็แสดงว่าน้ำหนักเท่าเดิม
ความสนุกสนาน
เราไม่ต้องลดกันแล้วเนาะให้คนดูสนุก
เขาต้องลด
ทำไมอ่ะ น้ำหนักสี่แปดก็จะพอดี
ตรงนี้ไม่
สื่ออารมณ์ สื่ออารมณ์ของคนขี้เหงาของผู้ของคนขี้เหงา
ใช่เราลงเป็นกล้ามเนื้อแต่ว่าทีเนี้ยไม่ว่าเพราะมันยังมีกล้ามเนื้อส่วนที่มัน
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. And I come somewhere no one else can see you and me. You turn the lights out now.
เออไปนอนพักผ่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นสี่ครึ่งแล้วนะ
พี่เสียเวลามากเลยนะพี่
ได้ยินไหมไม่มีใครได้ยิน ขอแล้วพี่นะ